สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกข้อมูลน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เป็นเรื่องที่แบบว่าฮิตมากจริง ๆ ค่ะ คือการใช้ เอ ไอ สร้างรายได้
ครับผม
แบบที่จับต้องได้ทำได้จริง ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปแล้ว
ใช่ครับ ตอนนี้ใครๆก็พูดถึง เอ ไอ เนาะ แต่คำความสำคัญคือ แล้วเราจะเปลี่ยนมันเป็นเงินได้ยังไง
นั่นสิคะ วันนี้เราก็เลยรวบรวมข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งมาเลยค่ะ จะพาไปดูกันว่า เอ๊ะ มีวิธีไหนที่เราลงมือทำได้จริง ๆ บ้าง
อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นรายได้เสริมหรือใครจะมองเป็นอาชีพหลักเลยก็ได้นะคะ แล้วก็ต้องดูด้วยว่าต้องมีทักษะอะไรบ้าง แล้วก็มีข้อควรระวังอะไร
ครับผม
เป้าหมายวันนี้คืออยากให้ข้อมูลที่แบบเอาไปใช้ได้เลยสำหรับคนที่สนใจอยากจะเริ่มค่ะ
ดีเลยครับ คือข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ย มันมีตั้งแต่แบบทางตรงเลยนะ
ทางตรงยังไงคะ
คือไปทำงานกับบริษัทที่เขาพัฒนา เอ ไอ โดยตรงเลย กับอีกแนวทางคือใช้ เอ ไอ เป็นเครื่องมืออัปเกรดงานที่เราทำอยู่แล้ว
อ๋อ น่าสนใจทั้งสองแบบเลยค่ะ งั้นเราเริ่มที่ทางตรงก่อนดีไหมคะ การเข้าไปมีส่วนร่วมพัฒนา เอ ไอ โดยตรงเนี่ยมันเป็นยังไงเหรอคะ
ครับ ก็มีแพลตฟอร์มอย่าง Data Annotation Tech นะครับ ที่เขาเปิดโอกาสให้คนทั่วไปเอ่อแต่ตอนนี้หลักๆ ยังเป็นคนที่อยู่ในบางประเทศ เช่น สหรัฐ แคนาดา อังกฤษ ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ อะไรพวกนี้ครับ
อ๋อ ค่ะ
ให้สมัครเข้าไปทำงานฝึก เอ ไอ แล้วก็ได้ค่าตอบแทนด้วย
งานฝึก เอ ไอ นี่คือทำอะไรบ้างคะ
ก็มีหลายอย่างครับ เช่น ไปช่วยสอน เอ ไอ แยกแยะข้อมูล หรือว่าไปลองคุยกับแชทบอทดูว่ามันตอบดีไหม หรือบางทีก็ให้เขียนเรื่องสั้นๆ ให้ เอ ไอ มันเรียนรู้สไตล์การเขียน
โห ฟังดูดีเลยค่ะ แล้วเรื่องค่าตอบแทนล่ะคะ
เขาบอกว่าเริ่มต้นก็ประมาณชั่วโมงละ ยี่สิบ เหรียญสหรัฐขึ้นไปนะครับ
ยี่สิบ เหรียญ
ครับ ถ้ามีทักษะเฉพาะทางเช่นเขียนโค้ดได้ หรือเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านไหนเป็นพิเศษก็อาจจะเริ่มที่ สี่สิบ เหรียญหรือมากกว่านั้น
ว้าว แล้วยังเลือกเวลาทำงานเองได้ด้วย
ใช่ครับ ยืดหยุ่นเลย
ที่สำคัญคือไม่ต้องมีประสบการณ์ เอ ไอ มาก่อนก็ได้ แค่เขียนรู้เรื่อง คิดวิเคราะห์เป็น ละเอียดรอบคอบ อันเนี้ยน่าจะเปิดโอกาสให้หลายคนเลยนะคะ
ถูกต้องครับ จุดนี้สำคัญเลยคือเปิดกว้างพอสมควร แล้วถ้าใครเขียนโค้ดได้อย่างที่บอก ก็มีโปรเจกต์เฉพาะทางให้ทำ ค่าตอบแทนก็สูงขึ้นไปอีก
อืม เหมือนได้ทั้งเงินได้ทั้งความรู้ไปพร้อมกันเลยนะคะ ได้เห็นว่า เอ ไอ มันเรียนรู้ยังไงด้วย
ใช่ครับ เป็นทักษะที่ติดตัวไปใช้ประโยชน์ต่อได้แน่
ค่ะ ทีนี้ขยับมาอีกแนวทางหนึ่ง ถ้าเรามีทักษะอยู่แล้ว เช่น เป็นนักเขียน ทำกราฟิก หรือทำคอนเทนต์ เอ ไอ จะมาช่วยให้เราหาเงินได้มากขึ้นยังไงบ้างคะ
ๆ อันนี้ก็เป็นแนวทางที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็ทำได้หลายๆ จริง ๆ ครับ เอ ไอ ไม่ใช่มาแทนที่นะฮะแต่มันเหมือนเป็นผู้ช่วย
ค่ะ
ผู้ช่วยติดเทอร์โบให้เรา
ผู้ช่วยติดเทอร์โบชอบคำนี้จังค่ะ
ครับทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้น เยอะขึ้น หรือดีขึ้น ตัวอย่างชัดๆเลยนะ อย่างแรกเลยงานเขียน
ค่ะ
ใช้ เอ ไอ พวก ChatGPT หรือ Jasper ช่วยร่างบทความก่อน หรือเขียนสคริปต์การตลาด หรือแม้แต่เรซูเม่ก็ได้ แล้วเราค่อยเอามาปรับแก้ใส่สไตล์ของเราเข้าไป
อ๋อ คือไม่ได้ให้ เอ ไอ เขียนจบเลย แต่ให้ช่วยร่าง
ใช่ครับ สำคัญมากคือต้องมีมนุษย์มาเกลาต่อ ไม่งั้นงานมันจะดูแห้งๆ ไม่มีชีวิตชีวา พอได้งานที่ดีแล้วก็เอาไปเสนอบนแพลตฟอร์มฟรีแลนซ์อย่าง Upwork Fiverr
ค่ะ พวกตลาดออนไลน์จ้างงาน
ใช่ครับ หรือจะสร้างบล็อก เขียนบทความบน Medium หรือ Substack ก็ได้
อืมอืมแล้วถ้าไม่ใช่สายเขียนล่ะคะ สายคอนเทนต์อื่นๆ ภาพเสียง วิดีโอ
ก็มีครับ อย่างการสร้างคอนเทนต์เนี่ย ไอเดียที่ฮิตกันมาก ๆ ตอนนี้คือทำช่อง YouTube แบบไม่เปิดหน้า หรือ Faceless Channel
อ๋อ ที่เราเห็นเป็นภาพประกอบกับเสียงบรรยาย
ใช่ครับ ใช้ เอ ไอ ช่วยได้เยอะเลย ตั้งแต่ให้ ChatGPT ช่วยคิดไอเดีย เขียนสคริปต์ แล้วก็ใช้ เอ ไอ สร้างภาพอย่าง Midjourney หรือ Leonardo เอ ไอ มาทำเป็นภาพประกอบ หรือทำเป็นภาพเคลื่อนไหว
แม้กระทั่งเพลงประกอบก็ใช้ เอ ไอ ทำได้เหรอคะ
มีครับ อย่าง Suno เอ ไอ แต่ตรงนี้ต้องระวังมาก
ระวังเรื่องอะไรคะ
ๆ เรื่องลิขสิทธิ์ครับ ต้องเช็คเงื่อนไขการใช้งานเชิงพาณิชย์ของแต่ละเครื่องมือให้ดีมาก ๆ ไม่งั้นอาจจะมีปัญหาทีหลังได้
อ๋อ ค่ะค่ะ อันนี้สำคัญเลย
ครับ หรือถ้าไม่อยากทำช่อง YouTube จะเริ่มง่าย ๆ ก็ใช้ เอ ไอ สร้างภาพสวย ๆ แล้วเอาไปทำพวกสติกเกอร์ โปสเตอร์ ขายผ่านระบบ Print on Demand
Print on demand คือเราออกแบบอย่างเดียว
ใช่ครับ เราแค่ส่งไฟล์งานออกแบบไป บริษัทเขาจะจัดการเรื่องพิมพ์ เรื่องส่งให้ลูกค้าเอง พอมีคนสั่งซื้อ เราก็ได้ส่วนแบ่งไป
โห สะดวกดีจังค่ะ
ครับ แล้วก็มีอีกอันที่น่าสนใจคืองานแต่งภาพ
สำหรับช่างภาพหรือร้านค้าออนไลน์
ใช่เลยครับ มี เอ ไอ ช่วยแต่งภาพเยอะมาก พวก Topaz Photo เอ ไอ หรือฟีเจอร์ เอ ไอ ใน Lightroom Photoshop ใหม่ ๆ ช่วยปรับแสงสี ลบคน ลบของที่ไม่ต้องการได้เนียนกริบ แล้วก็เร็วมาก
ทำให้รับงานได้เยอะขึ้น หรือแต่งภาพสินค้าลงร้านได้ไวขึ้น
ๆ ถูกต้องครับ นี่คือเปลี่ยนประสิทธิภาพเป็นเงินได้โดยตรงเลย
ฟังดูมีเครื่องมือช่วยเยอะมากจริง ๆ นะคะ แต่แค่มีเครื่องมืออย่างเดียวคงไม่พอใช่ไหมคะ
คำถามดีมากครับ ไม่พอแน่นอน
เราต้องพัฒนาทักษะอะไรเพิ่ม หรือมีอะไรต้องระวังเป็นพิเศษไหมคะ
ทักษะที่สำคัญที่สุดเลยนะ ผมว่าคือการเรียนรู้วิธีสั่งงาน เอ ไอ ให้ได้ผล
ที่เขาเรียก prompt engineering
ใช่ครับ หรือพูดง่ายๆ คือเรียนรู้วิธีคุยกับ เอ ไอ ให้มันเข้าใจว่าเราต้องการอะไรจริง ๆ ยิ่งเราสั่งเก่ง สั่งละเอียด ผลลัพธ์ที่ได้มันก็จะยิ่งดี ยิ่งตรงใจเรามากขึ้น
แล้วจะเรียนรู้ได้จากที่ไหนคะ
เดี๋ยวนี้มีคอร์สออนไลน์ดีๆ เยอะเลยครับ ทั้งฟรีและเสียเงิน อย่างใน Coursera ก็มีสอนฟรีตั้งแต่พื้นฐานเลยนะ แล้วก็แน่นอนทักษะเดิมที่เรามีอยู่แล้วเนี่ย ก็ยังสำคัญมากๆ เอ ไอ มันแค่เข้ามาเสริมให้เราเก่งขึ้นเร็วขึ้นเท่านั้นเอง
เห็นมีคนพูดถึงเรื่องความปลอดภัย ความเป็นส่วนตัวเยอะเหมือนกัน
เรื่องนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันครับ หลักๆที่ต้องระวังเลยคือ หนึ่ง. ความเป็นส่วนตัว อย่าเด็ดขาดเลยนะครับ ที่จะเอาข้อมูลส่วนตัวที่ละเอียดอ่อนมากๆ เช่นเลขบัตรประชาชน ข้อมูลการเงิน หรือความลับทางธุรกิจไปป้อนให้ เอ ไอ
อืม อันนี้ต้องระวังมาก ๆ เลย
สอง. การอนุญาตเข้าถึงข้อมูล เวลาเราลงแอป เอ ไอ ใหม่ๆ เนี่ย มันอาจจะขอเข้าถึงกล้อง ไมโครโฟน รายชื่อติดต่อในเครื่องเรา ต้องคิดดีๆ ก่อนกดอนุญาตนะครับว่ามันจำเป็นจริง ๆ หรือเปล่า
ค่ะ ต้องอ่านดีๆ ก่อนกด
สาม. การตัดสินใจ อย่าพึ่งพา เอ ไอ ในการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญแทนเราเด็ดขาด โดยเฉพาะเรื่องสุขภาพ การเงิน หรือเรื่องที่ต้องใช้ความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเป็นมนุษย์จริง ๆ เสมอ
อืม สรุปคือใช้ เอ ไอ อย่างมีสติ รู้เท่าทันมันนะคะ
ใช่ครับ ใช้ให้ฉลาดไม่ใช่ใช้แบบหลับหูหลับตา
ค่ะ สรุปได้ดีมาก ๆ เลยค่ะ เอ ไอ เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก แต่สุดท้าย
สุดท้ายแล้ว ความสำเร็จมันก็ยังต้องมาจากความพยายามของเราเอง การเรียนรู้อยู่เสมอ แล้วก็การสร้างคุณค่าจริง ๆ ให้กับงานหรือลูกค้าของเรา เอ ไอ ช่วยให้เราทำงานได้ดีขึ้น เร็วขึ้นก็จริง แต่มันไม่ได้มาแทนที่ความใส่ใจ ประสบการณ์ หรือความคิดสร้างสรรค์ที่เป็นเอกลักษณ์ของเราได้ทั้งหมดหรอกครับ
อืม จริงค่ะ
มันเป็นเหมือนตัวคูณประสิทธิภาพให้เรามากกว่าจะเป็นทางลัดสู่ความร่ำรวยแบบปุบปับ
วันนี้เราก็ได้เห็นภาพชัดเจนขึ้นเยอะเลยนะคะสำหรับช่องทางที่ดูจับต้องได้ในการใช้ เอ ไอ สร้างรายได้จริง ๆ ตั้งแต่การเข้าไปทำงานฝึก เอ ไอ โดยตรงเลย ไปจนถึงการใช้ เอ ไอ มาช่วยเสริมศักยภาพงานฟรีแลนซ์หรืองานบริการที่เรามีอยู่แล้ว
ใช่ครับ หัวใจสำคัญก็คือ ต้องไม่หยุดเรียนรู้ ลองผิดลองถูกกับเครื่องมือใหม่ ๆ ที่ออกมาเรื่อยๆ แล้วก็ลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ ที่สำคัญคือต้องใช้อย่างมีความรับผิดชอบ คำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยและผลกระทบต่อคนอื่นด้วยนะครับ
ค่ะ ก่อนจะจากกันวันนี้มีคำถามทิ้งท้ายให้ลองไปคิดต่อกันเล่น ๆ นะคะ ถ้าเราไม่มองแค่ เอ ไอ ตัวเดียวละคะ แต่ลองคิดถึงการเอาความสามารถของ เอ ไอ หลาย ๆ ตัวมาผสมผสานกัน หรือเอาทักษะ เอ ไอ ที่เรามีไปรวมกับความเชี่ยวชาญเฉพาะทางอื่น ๆ ของเรา มันจะเปิดประตูไปสู่โอกาสในการสร้างรายได้รูปแบบใหม่ ๆ ที่เราอาจจะยังนึกไม่ถึงในตอนนี้ได้อีกบ้างสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ